ทหารออกมา ไปตามที่ เอาทหารใหม่อะเนี่ย
ใช่ครับ
อยู่กองอะไรเนี่ย
กองหนึ่งหมู่หนึ่งครับ
อ๋อโอเคกองหนึ่งหมดหนึ่ง ไป
ไปไหนครับ
พับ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 
ไปไหนครับ
เฮ้ยเครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แหม ไอ้สัตว์
มีเลยครับ
เครื่องบิน
เลยครับ
ไปขึ้นเครื่องบิน อพยพด่วน
อพยพเนื่องจากอะไรครับ
เออวะมึงไม่เตรียมกูมาเลยพี่ <laughs> ไปเถอะไปไป
ไปใช่ไหมครับได้ครับ
เออเครื่องบินเครื่องบินรู้สึกไม่มีเครื่องบินไม่มีน้ำมัน โอเค
น้ำมัน
น้ำมันได้น้ำมันแล้วไปเถอะไปมึง
ไหลลงอ่ะ
มันไหลมันไหลลงวะ
ขึ้นดิวะไอ้เหี้ยคนขับฮอรอนาน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ้าวสัตว์ไม่บอกกูไปแล้วปิด
เป็นเหี้ย
ท่านผบครับท่านผบครับท่านผบครับ
เดี๋ยว
ร้อนครับร้อนครับ
จะตาย
ท่านผบอ้าว
ไอ้ โง่โมโลโลสวัสดีทหารใหม่ทุกคนวันนี้ไปคุยกับพี่แกวันนี้เรานะฮะจะมาเสนออันนี้จะเป็นอาหารในเดี๋ยวอาหารใน
ใครลูกเสือปะครับ
เออเออขอบคุณปุ๊บเขากินกันยังไงเนี่ยมันจะซาดิส
เฮ้ยป๊อปคอร์นกูไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย เอานี่แหละอาหารที่พวกเรากินกันทุกวันนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำป๊อปคอร์นกูไม่ใช่เหรอ
เอาโทษทีอืมอันนี้แข่งกินกันไหม
ให้กูดีๆสิวะ
แข่งกินแข่งกิน
เอาง่ายๆมึงมึงมึงก็จะแดกไหม
มึงรู้ไหมมันจะทำได้มันนานแค่
โอ้ยอร่อยชิบหายเลยวะ อร่อย
แม่งกินแล้วชักดาบนี่วะ กูทำไหมก็ได้กูไม่ง้องหรอก
โอเคนะครับในค่ายทหารนี้ทุกคนย่อมมีความหิวอยู่แล้วผมรู้นะครับก็วันนี้เราจะมาสาธิตการทำอาหารใช่ไหมพี่เพลง
ใช่แล้ว
โอเคนะครับผมซึ่งการทำอาหารนี้เนี่ยมันต้องเป็นอาหารที่ไม่ธรรมดานะกับพวกเรานะกองกองทัพฉลามปกนะครับผมเราก็จะมีของอะไรต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้กินเนาะ โอเคนะเราเริ่มจากตรงกระทะนี่เลยแล้วกันนะ
กระทะห่าอะไรเตาไอ้สัตว์ทำไมตาน้ำเป็นอย่างนี้วะ
กาน้ำเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเออมีกระทะไหม
กระทะเหรอครับไม่มีเลยครับมีแต่หม้อครับ
ก่อนอื่นต้องใส่น้ำมันก่อนนะ
ก่อนจะมีโดนัทให้ผมสักชิ้นไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก็ผมทีมงานตอนนี้
เมื่อวานเราจะลงแดงตายแล้วลงแดงตายแบบ
ผมอุตส่าห์หาโดนัทมาให้นะนี่
เดี๋ยวขอใส่น้ำมันก่อนนะครับผม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับยังยังไม่วาง
เปิดไฟครับเปิดไฟเปิดไฟโอเคโอ้โหโอ้ฝั่งผู้ไฟแดงเลยเนี่ยโอ้ ว เฮ้ย security อยู่ไหนมาดับเลย
เขาบอกว่า
มาแล้ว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 
ดับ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 
ไหนวะ
ไฟแช็กหล่น
ไอ้ security ลืมเอาถังดับเพลิงมาเดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวก็
มาแล้ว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 เออดับดิดับไปหมดดับไปหมดเออเอากระจายกระจาย
ไม่ไม่แดกแม่งแดกแม่งแดกแม่ง งำยำยำ
เฮ้อ ไม่มีอะไรแดกแล้วพี่ เฮ้ย พี่เห็นผมเห็นปะ
เห็นมันกันสิแทน
เรามากินพิซซ่ากันดีกว่า ไปเลยพี่ต้องอย่างนี้ มันตก
โอ้
เอาพี่ ผมบอกแล้วให้พี่กินพิซซ่าไม่ได้พิซซ่า
ผม เพลงสั่งตายครับผม
ผมมิสเตอร์โดนัท
กูกล้องก็ไม่รู้สินะ
ผมมิสเตอร์วี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มึง
ไม่ใช่
ไม่ใช่มึง
ใครวะใคร
อ่าเข้ากล้องเข้ากล้องยังครับผม
ยังยัง
เข้าแล้วครับ
ยังยังยัง
เฮ้ยใกล้ไปวะเนี่ย
ถอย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 
ใกล้ไปถอยหลังหน่อย
ถอยถอยถอย
เยอะเกิน
ไอ้เกินเกิน
เอาเหรอ
ให้ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยไปทางซ้ายหน่อยทางขวาหน่อยทางขวาหน่อย
ให้ทำอะไรเนี่ย
ผมมิสเตอร์วี
ไม่ใช่มึง
ใครวะเนี่ย
มึงคอย โอเคโอเค
โอเคนะฮะกลับมากันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราอยู่ในโหมด Murder นะครับผมซึ่งเมื่อกี้เรา อ้าว
แล้วเมาส์แล้วเมาส์กูไม่ดีด้วยเนี่ย
ไอหมูมึงจะโอเคซึ่งวันนี้เราอยู่ในโหมด Murder นะฮะและตอนนี้เราพร้อมกันแล้วใช่ไหมเด็ก
ๆไม่พอ
เอ้ย เอาเชื่องหน่อยเดี๋ยวกูสาสอนนะโอ้โอเค คือวันนี้นะฮะโหมด Murder คืออะไรก็คือโหมดฆาตกรนะใครเป็นฆาตกรใครมีปืนใครอะไรวะนู่นนี่นั่นนะฮะโอเคนะเรามาจอยเกมพร้อมกันอย่าพึ่งนะครับ เต็มตัวห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดเลยครับผม ใครเป็น murder รู้กฎนะครับใครมีปืนรู้กฎนะครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไม่ได้เพราะใครละ
ถือ
โอ้ยเหี้ยจะกี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคนะรู้กันนะครับผมโอเคมาเอ่อ
เดี๋ยวไม่
ตอนนี้เราหาที่รวมตัวอัน
อ้าวแล้วแทนมึงไม่เห็นเอ้า
เฮ้ย ใครวะไอเอ็กเลคือใคร
เลยคือกู
ไม่ทำเหี้ยเลย
มาโอ้ไอเลหมูมึงเริ่มฆ่าเลยเหรอ
โตดิจิตอลโอ้กูเก็บนี่
ใครมาเป็นดิจิตอลใครมาปงมาเป็นดิจิตอล
มาสติโกโซรัส
เหี้ย
ใครมีปืนกล้องกล้องอยู่ไหน
กูทำตามคำสั่งเจ้านายเว้ย
ใครเจ้านาย
กล้องอยู่ไหน
ต้องอยู่นี่
แทนเนี่ยเจ้านายกู
กล้องระวังนะ
ว่ายังไม่เขายังไม่จ่ายเงินเดือนให้เลย
เดี๋ยวก็จ่าย
ใครตายกันบ้างแล้วเนี่ยเหลือกูคน
เฮ้ยกล้องนั่นกล้องปะนั่นกล้องปะ
อืมผมเอง
โอเคกล้องพี่นี่พี่พี่พี่เองพี่เอง
นั่นคือใคร พาพานี่ใช่ไหม
ระวังนะมีคนนึง
กูเล็งหน้าเลยเนี่ย
อ้าวมึงยิงกูมึงรู้เหรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูโดนเปิด
เฮ้ยป้องกันหนูด้วยนะเจ้าต้องป้องกันหนูจะยิงกู กูพี่มึงเนี่ย
โหโอ้ยเหี้ยมันมันไม่เปลี่ยนตัว O เป็นตัว U วะ
โอ้มีขู่โอ้พี่ก็บ้ามีขู่จังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นเพลงมีขู่กันเดี๋ยวมา
เออนั่นน่ะสิ อะไร
เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงมันเอาเพลงที่ฮิตๆของเขาดีกว่า
Love is war ไหม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาตรงนี้ Happy birthday to you
โอมาเดอปัจชเยอปติเทเทนะ
อาปาร์ตี้เด้เด้เฮ้ยพอ
เฮ้ยใครมาแหว
อปยาอปเทเทคือ
เฮ้ย ระวังด้วยนะ
อปติโทอปติกูดกูดกูด
ระวังปามีดได้นะบอกก่อน
พี่ดูขวาดูขวา ดูขวาผมจำได้นะอยู่ริมดีกว่า
นั่นไงมาแล้วยิงเลยยิงเลยยิง
มาแล้วนะมาแล้ว
อ้าว ตะกี้เหมือนถือ
เป็นไงล่ะ
เขาไม่ถือมีดแค่นั้นแหละ
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยพวกเรารอดแล้ว
ปา
อืม
ปามีดไม่ออกอะ
นะครับ
พี่วีถามก่อน
ปามีได้ด้วยเหรอวะ
เราจะเอาง่ายๆนะถ้าจะเป็นแบบไม่
ไอ้มีโขนี่ใครวะ
เดี๋ยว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 บอกก่อนใครชื่ออะไรบ้าง
อุ้ยใครวะ
เอ้ากล้องกล้องวะเนี่ย
เนี่ย ใครเออใครสีอะไรใครสีอะไรดีกว่า
ชื่อเออผมเอง
เออไม่ทันละ
ม่วง
เฮ้ยเสียง
ชื่อแบบ
ใครสีชมพูครับ
ใครวะ แป๊บนึงผมดูอยู่
มันซ้ายล่างเห็นปะซ้ายล่างไอ้กลมๆเฮ้ยใจเย็นนี่ใครสีชมพูถาม
เฮ้ยเสียง
เสียงใครชักปืนวะ
ก่อน
กูรู้แล้วเป็น
สีชมพูพี่เมฆเอ้ยไม่ใช่พี่เมฆพี่เพลง
มันมีใครบ้างอ๋อหมูเหลือแต่หมู
ชมพู
เอาเหรอ
ใจเย็นครับ
ผมมาสีม่วง
มีแต่คนที่
ทำไมกูเห็นตัวเองเป็นสีม่วงวะ
โอ้ช่างมันเถอะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่แท้ที่
เป็นสีเหลืองเนี่ย
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ใครยิง
พี่ผมว่ามากับผมก่อนดีกว่าเร็วๆ รีบหนีก่อน
เล่นเหี้ยเลยวะเนี่ย
อุ้ยสัตว์
Fuck you guys.
อ้าว I want to play a game.
I want.
I want to play a game. ทุกคนมารวมกัน
เจอกันที่ไดโนเสาร์นะครับ
ห้อง
ไดโนไดโนเสาร์นะครับ
ไอโก้ใครวะ
บัก บัก
I want to play a game มึงเป็นใครบา
จิ๋ว
โก้ใครวะ
โว
บราโวจิ๋วก้องโรค
ใครเนี่ยไอโก้เนาะกูรู้แล้ว
ไอเอา
โอ้คือผมเอง
นี่ใครเนี่ย
เอ้ยเนี่ยฉันมันคนธรรมดานะ
เอ้ย
หมูเฮ้ย
มาแล้วเป็นไงบ้างเพื่อน
กูว่าแล้ว
บา บาโว
ผมมีปืน
บาโว บาโวบาโว
เอ้าไอ้เหี้ยเมาส์ดับไอ้สัตว์เมาส์ดับ
เมาส์ดับกดยิกเลยนะพี่
โวบาโว
โอ้
กูสับ
แม่ง ใจเย็น
ขอขออภัยครับ
ไอ้แม่งจะไม่เปลี่ยนเลยพูดเลย
อะไรวะอีกแล้วเหรอ
โอ้พี่ผมไปแล้วนะ
เฮ้ย นี่มันกี่รอบแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวขอรอบนี้นะแล้วก็จบเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวนะโอเคเอ้ย
เออไอ้กล้อง
ไอ
ทำนี้จบเลย
เอ้ยไม่ใช่ไอ้กล้องไอ้หมู
เลย
เฮ้ยเฮ้ยไหนก็อย่าทำเลยนะยิงดิยิงดิยิง
ร้อยไปเก็บมีด
จบอะไรวะ
จริงว่ะ
นะครับผมก็สำหรับวันนี้แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นฮะเรามีหน่วย
เฮ้ย
security <laughs> ไอ้นั่นไข่นะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปวันว่างๆนะครับผมมีแค่แค่นี้สำหรับน้องที่บอกว่าเมื่อไหร่พี่จะทำคลิปตัดต่อแล้วถ้าน้องดูอยู่นะบอกว่ารอคลิปหน้าก่อนนะครับคลิปหน้าพี่เอาจริงนะครับตอนนี้คือมันไม่ไม่รู้มันสต็อกคลิปมันอย่างเงี้ยนะ โอเคนะ ก็ขอแค่นี้นะผมว่าท่านผู้ชมดูดูคลิปนี้ขอมีลาบนะครับผมโอ้ลาบไหลมาเทมานะโอ้ไหลไม่ขี้เลยทุยโอเคนะผมขอขอบคุณขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะและอย่าลืมกด subscribe และไลค์คลิปนะและอย่าลืมแชร์นะครับผมแชร์ความสุขนะฮะดูแล้วเสพดูความสุขนะผมกดดราม่าโอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย
วิ่งมาวิ่งมา
Yeah yeah you can do it you can
กูบอกแล้วกูแม่นเว้ย
do it.
ไปแล้วฮะบ๊ายบาย